ບໍ່ອາຍຕ່າງປະເທດໄດ້ບໍ່ ເຂົາມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນມາຕິດນີ້ ຂະໜາດຄົນຍັງໄດ້ເອົາລົດຂີ່
ແຕ່ເນາະ
ເກັບແຕ່ 8 ໂມງແລງ ແຕ່ວ່າລາວມີນ້ຳຄ່ຳຕົກນະ ມີຕັ້ງ 2 ຊົ່ວໂມງແລ້ວເນຍ.
ແລະເວົ້າຕາມຫຼັງຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງດັງໆວ່າ ຊົມເຊີຍ ຊົມເຊີຍ.
ถนนเป็นทางสัญจรทางบกระหว่างสถานที่สองแห่งที่ได้รับการปูพื้นผิว หรือได้รับการปรับปรุง เพื่อให้เกิดการเดินทางเท้า หรือยานพาหนะต่างๆ ถนนที่สร้างขึ้นเพื่อส่วนรวม เราอาจเรียกว่าถนนสาธารณะ หรือทางหลวง ท่านผู้ฟังครับ ถนนในหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยจะออกแบบในลักษณะที่แตกต่างกัน เนื่องจากลักษณะการขับรถที่มีการขับพวงมาลัยทางขวาเหมือนในประเทศไทย และขับรถพวงมาลัยทางซ้าย โดย 26% ทั่วโลกในประเทศที่มีพวงมาลัยทางขวา ซึ่งรวมถึงประเทศไทย ญี่ปุ่น และก็อังกฤษนะครับ และก็ 74% ของทั่วโลกที่มีการขับรถพวงมาลัยทางซ้าย ได้แก่สหรัฐ และในประเทศในทวีปยุโรป กลุ่มประเทศอาเซียนเรา มาเลเซีย สิงคโปร์ ขับรถชิดซ้าย พวงมาลัยทางขวา นอกจากนั้นก็จะเป็นขับรถชิดขวา พวงมาลัยทางซ้ายนะครับ จากรูปเราจะเห็นได้ว่าสีแดงนี่ก็คือขับรถชิดขวา ส่วนสีน้ำเงินนี่ก็คือขับรถชิดซ้าย ดูจากรูปแล้วเนี่ยสีแดงเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ การขับขี่รถยนต์บนสภาพพื้นผิวถนนที่ไม่ดีนั้นเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลให้รถยนต์จำนวนมากพังและเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหายางรั่ว ยางบวม ยางแตก ล้อแม็กบิดเบี้ยว หรืออาจจะแย่ไปกว่านั้น สปริงในระบบช่วงล่างของรถยนต์หลุด และโช้คอัพเกิดความเสียหายก็ได้นะครับ การที่เราขับรถตกหลุมบ่อยๆ มันก็ส่งผลต่อรถยนต์เช่นกันนะครับ ส่งผลทำให้ยางรถยนต์เสียหายเมื่อได้รับแรงกระแทกจากการตกหลุมบ่อยๆ อย่างรุนแรง หรือบริเวณช่วงล่างของรถยนต์ก็จะได้รับความเสียหาย นอกจากรถที่ได้รับความเสียหายแล้วเนี่ย ในบางสถานการณ์ก็อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้เช่นกันนะครับท่านผู้ฟัง เช่นถ้าฝนตก ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อในเวลาเร่งด่วน เราก็อาจจะทำให้เสียเวลา เพราะไม่สามารถขับขี่ได้เหมือนปกติ ทำความเร็วไม่ได้ หรือว่าถ้าเราคิดไปถึงสถานการณ์ที่ร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเราหรือคนใกล้ตัวเจ็บป่วย ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลหรือรักษาอาการโดยด่วน ปรากฏว่าเจอสถานการณ์ถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อ น้ำท่วมน้ำขังแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ไปถึงโรงพยาบาลไม่ทันเวลา ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าช่วงนี้หน้าฝนเราก็จะเห็นว่าเพื่อนบ้านของเราเองก็มีการโพสต์รูปถนนหนทางที่ยังเป็นหลุมเป็นบ่อ บางพื้นที่ ที่เกิดน้ำขัง ทำให้รถราที่สัญจรไปมาเนี่ย เครื่องยนต์ดับกลางถนน หรือว่าจะเป็นภาพรถติดหล่ม ผู้คนช่วยกันเข็นหรือช่วยกันดึงขึ้นมา ซึ่งการโพสต์ลักษณะเหล่านี้เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องของการประจานหรือว่าด้อยค่า หากแต่จะเป็นการตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ เพื่อให้เกิดการพัฒนาการก่อสร้างให้ดีขึ้น และมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดนะครับ ประเทศไทยเราเองก็ ผมจำได้นะครับว่าตอนสมัยที่ยังเด็กก็มีรายการข่าวช่องหนึ่งเอาเรื่องราวของถนนตามชนบทไปตีแผ่ แล้วตอนท้ายเขาก็ รายการนี้เขาก็จะพูดว่า ท่านผู้รับผิดชอบช่วยเข้ามาดูแลประชาชนด้วยนะขอรับ ประมาณนี้นะครับ ว่าแต่รายการอะไรผมก็จำไม่ได้แล้ว คลิปนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นประชาชนจากเพื่อนบ้านของเรานะครับ ที่เขาเอามาโพสต์ไว้ ซึ่งทีมงานของเราไปเจอในเฟซบุ๊ก
ຈົ່ງພ້ອມກັນຕົບມືຊົມເຊີຍ ແລະເວົ້າຕາມຫຼັງຂ້າພະເຈົ້າຢ່າງດັງໆວ່າ ຊົມເຊີຍ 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 ຊົມເຊີຍ!
ก็แสนวิวแล้วนะครับ โพสต์นี้ โพสต์ไม่กี่วันมานี้เองนะครับท่านผู้ฟัง ส่วนโพสต์นี้เนี่ยเขาบอกว่าก็ไม่ลำบากนะ ชินแล้ว แค่หกเจ็ดคำนะครับ พร้อมรูปประกอบ ก็มีผู้คนเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะพอสมควรนะครับท่านผู้ฟัง เช่น ความคิดเห็นแรกเนี่ยเขาบอกว่า ถามชาวบ้านเขาหรือยังคะ ไม่ได้ลงไปใช้ชีวิตแบบนั้นทุกวัน ไม่เข้าใจหรอกค่ะ วันไหนพ่อแม่พี่น้องป่วยหนักไปโรงหมอไม่ทันจะทำอย่างไร ถ้านับ 40 ปีถอยลงไป เคยใช้ถนนแบบนี้ก็ธรรมดานะ ชินแล้ว ไม่รู้สึกว่าทุกข์ยากอะไรมากมาย สู้ต่อไปครับ เมื่อ 50-60 ปีที่แล้ว ประเทศไทยเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว เห็นใจจริงๆ ก็เคยใช้ถนนแบบนี้ทั้งที่บ้านห่างจากอำเภอเมือง 20 กิโล ถามว่าลำบากไหม โตมาก็เจอแบบนี้ คิดว่าลำบากแต่ก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ บ้านตัวเองไม่รู้จะไปไหน คิดแต่ว่าเมื่อไหร่จะทำถนนให้ดีสักที แต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็ไม่อยากกลับไปอยู่แบบนั้นอีกแล้ว เราคงเปลี่ยนถนนไม่ได้ แต่เราปรับตัวให้เข้ากับถนนก็จบ ถูกต้องแล้ว มีอะไรใช้อย่างนั้น บางทีภาพที่คนนอกมองว่าแย่ มองว่าลำบาก ความจริงคนเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมดาในการใช้ชีวิต ผมยังมีแนวคิดว่าประเทศต่างๆ มุ่งแต่ความเจริญไปในทิศทางเดียวกัน อนาคตไม่มีทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยว อยู่ได้ครับ ผมก็เคยอยู่แบบนี้ สมัยเด็กก็เกิดมาเจอเลย ถ้าไม่คิดว่าลำบากนะ ตามความคิดสมัยนั้นก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบ แต่มาถึงทุกวันนี้มองย้อนกลับไปถึงรู้สึกว่าลำบาก ใช่ๆ อะไรก็แล้วแต่ หากทำจนชิน ทำให้เรารู้สึกสบายๆ ไม่ได้รู้สึกว่าลำบากมากมาย อนุรักษ์ไว้นะครับ ผมจะขี่มอไซค์วิบากไปเที่ยว ท่านผู้ฟังครับ บางท่านก็ออกมาโพสต์บอกว่ารถนักท่องเที่ยวที่เขามาเที่ยว เดินทางไปมาลำบาก รถติดหล่ม อย่างเช่นในคลิปนี้ครับ
ປະເທດລາວບໍ່ອາຍຕ່າງປະເທດໄດ້ບໍ່ ເຂົາມາທ່ຽວມາຫຼິ້ນມາຕິດນີ້ ຂະໜາດຄົນຍັງໄດ້ເອົາລົດຄຽນນີ້.
ຕ່າງປະເທດເພິ່ນຖ່າຍຮູບໄປວິຈານຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ.
แล้วก็มียูทูบเบอร์หลายๆ ท่านนะครับ ทำคอนเทนต์แนวเปรียบเทียบ ตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอต่อไปนี้นะครับ
ພໍແຕ່ບວກເນາະ <laughs> ນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ລົງອີກແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບວກນີ້. ວ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນເນາະ ສຸດຍອດ. <laughs> ໜ້າຝົນນີ້ບໍ່ຢາກອອກຈາກບ້ານເດ້ພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນບ້ານບ່າວນຸນີ້ເນາະ ສຸດຕຶງກະດຶງແມວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖະໜົນຊົນນະບົດບ້ານບ່າວນຸກໍປະມານນີ້ແຫຼະຄັບພີ່ນ້ອງ ຄ່ອນຂ້າງວ່າໜັກສົມຄວນເນາະຄັບເນາະ ແບບນີ້ເລີຍ. ໝ່ອງນີ້ກໍເປັນໂຮງຮຽນເຂົາເຈົ້າ ເປັນ ມ.ຕົ້ນ ເປັນໂຮງຮຽນ ມ.ຕົ້ນເນາະຄັບເນາະ ມ.ຕົ້ນ ມ.ປາຍກໍຈະມາຮຽນຢູ່ນີ້ແຫຼະ ກໍຄືນັກຮຽນກະ ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຖະໜົນໄທເປັນຈັ່ງໃດ? ອັນນີ້ທາງໄປນາເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງນີ້ ນີ້ທາງໄປນາເພິ່ນ <laughs> ໂອ້ໂຫ ອະໄລຈະຂະໜາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພຸ້ນນະ. ຕັດມາທີ່ປະເທດໄທເປັນຫຍັງຄືແບບມັນແຕກຕ່າງຊະເຫຼືອເກີນພີ່ນ້ອງ. ທາງໄປນານະເນຍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ທົ່ງນາເພິ່ນເນາະ. ໂອ້ໂຫ ພະເຈົ້າ ສຸດຈິງກະດິ່ງແມວ ປູຄອນກຣີດເລີຍ. ແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຈຶ່ງເຮັດໃຫ້ຄົນລາວແບບອອນຊອນເນາະ ທີ່ວ່າເປັນຫຍັງຖະໜົນບ້ານເພິ່ນຄືດີນະ ແບບດີເກີນນະນະ. ໂອ້ໂຫ ແບບຂີ່ລົດນີ້ຄືຊິແບບ ຄືຊິແບບບໍ່ຮູ້ສຶກແບບກະລຸກກະລຸນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືແບບ ຄືຊິແບບຂີ່ນິ້ມດີເນາະ ເບິ່ງຖະໜົນບ້ານເພິ່ນ. ວ້າວ ຄືມັນລຽບສວຍງາມແທ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກເອົາມາໄວ້ຢູ່ບ້ານບ່າວນຸ ຄືຊິແບບ ຄືຊິມີຄວາມສຸກນະພີ່ນ້ອງ ໄປຫັ້ນໄປນີ້ຄືຊິແບບສະບາຍຂະໜາດເນາະ ຖະໜົນແບບນີ້. ນີ້ແຫຼະພື້ນຖານຂອງປະເທດໄທ ເພິ່ນດີແບບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ດີໄປເບິດຊຸຢ່າງເນາະ ແບບຄ່ອນຂ້າງວ່າບ້ານເພິ່ນແບບ ມັນແບບສ້າງໄປເບິດຊຸຢ່າງນະພີ່ນ້ອງ ຈົນສາມາດແບບເທຄອນກຣີດໃຫ້ໄປທາງໄປນາຂອງປະເທດໄທເນາະ ກໍຄື ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
นี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เอาจริงๆ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมเห็นโพสต์ต่างๆ แล้วเนี่ย ทำให้หวนคิดถึงวัยเด็กนะครับ ซึ่งมันเป็นความทรงจำที่เราเล่นสนุกกับเพื่อนๆ กลางถนนตอนที่ฝนตกนะครับ บางทีแล้วคอมเมนต์ที่เขาบอกว่า เคยอยู่แบบนี้สมัยเด็กๆ เกิดมาก็เจอเลย ก็ไม่คิดว่าลำบากนะ ตามความคิดสมัยนั้นก็ไม่มีอะไรเปรียบเทียบ แต่ถ้ามาถึงทุกวันนี้มองย้อนไปถึงรู้สึกว่าลำบาก หรือว่าจะเป็นความคิดเห็นที่บอกว่าทุกคนที่ไปเที่ยว ก็ต้องการประสบการณ์แบบนี้ อยากจะเห็นสภาพแวดล้อมแบบนี้ นักท่องเที่ยวเขาคงชอบแบบนี้แหละครับ อย่าเปลี่ยนแปลงเลย ให้มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถือซะว่าเป็นซิกเนเจอร์ของประเทศก็แล้วกัน ท่านผู้ฟังครับ ความคิดเห็นเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้คิดในอีกมุมมองก็ได้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ท่านผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เอาละ ท่านผู้ฟังดูคลิปจบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดดีจังสั่ง <laughs> ข้อยบ่มีแนว <laughs> ข้อยบ่มีแนวสิเว้าดอก <laughs> เดี๋ยว <laughs> ไปหัว ไป